สวัสดีครับ พามาเที่ยวน้ำตกธารทองอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ตรงนี้คือบริเวณทางลงนะครับ จะมีร้านอาหารนะครับ เป็นร้าน ส้มตำนะครับปลาเผาไก่ย่างนะครับ ผมโหน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผม เนี่ยครับก็มี ระหว่างร้านก็จะมีให้ เช่าเสื่อนะครับผมเช่าเสื่อก็ลงไปนั่งกินกันข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยพอลงมาก็จะเป็นลักษณะน้ำตกนี้เป็นลานหินนะครับ มีน้ำตกไหลผ่านนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปเดินดูนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือทางลงนะครับ จะเป็นลำธารนะครับแล้วก็มีต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็ บรรดาลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ก็มาพักผ่อนกันที่นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะลานหินกว้างนะครับผม แล้วก็มี บริเวณน้ำที่ไหลออกมานะครับ ตรงนี้ เป็นอุทยานนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเดินไปดูนะ ก็กว้างนะครับผมกว้างเลย เด็กๆก็คงชอบนะครับเนี่ย ผมเคยมาเล่นเมื่อตอนผมเป็นเด็กนะครับแต่ตอนนี้โตแล้วไม่ได้ลงนะครับผม ก็มีน้ำแทบทุกปีนะครับ แต่ว่าน้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่นะครับ ช่วง ฤดูหน้าฝนนะครับผมก็จะน้ำเยอะนะครับ สนุกดีนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ น่าเล่นนะครับ สดน้ำใสนะครับ เย็นนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำไหลดีนะครับ เผื่อพี่น้องท่านไหนว่างๆนะครับ แวะไปนะครับผมน้ำตกธารทองนะครับศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับ วิ่งเส้นท่าบ่อนะครับผมท่าบ่อไปศรีเชียงใหม่นะครับ จะเจอเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก็ถ้าใครลื่นก็ต้องคอยระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันหินมันเป็นหิน มีตะไคร่เกาะนะครับ ก็จะลื่นนิดนึงนะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ แวะมาเที่ยวกันนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ